ปวดหลังปวดเอวขั้นตอนที่ 1 มีอยู่ 2 ขั้นตอนทำได้ง่ายๆที่บ้านไม่ต้องไปเปลืองตังค์ไปหาหมอนวด โอกาสในการทำสม่ำเสมอเช้าและเย็นอาจจะทำให้หายได้ 90% ขั้นตอนที่ 1 นะครับ วางมือทั้งสองข้างแบบนี้ แล้วก็เอามือยัดเข้าที่แก้มก้นของเราเอาแก้มก้นด้านนี้ก็เข้าแก้มก้นด้วย นี่นะครับ ดูด้านบนมุมบนจะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อทับแก้มก้นอย่างนี้แล้วเรานับในใจ 1 2 3 4 5 นับแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถึง 20 ครั้งแล้วเอามือมาวางด้านข้างเหมือนเดิม ผ่อนคลายไปราวๆ 30 วินาที เสร็จแล้วสมมติว่าครบ 30 วินาทีทำแบบเดิมอีกยัดเข้าแก้มก้น ขอใช้ศัพท์ง่ายๆนะครับยัดเข้าแก้มก้นเราแบบนี้นะครับ แล้วก็นับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ สมมติว่าครบ 20 ก็มือออกมาข้างนอกเอามือออกมาข้างนอกวางเหมือนเดิมผ่อนคลายไป 30 วินาที นี่คือครั้งที่2ครั้งที่ 3 ผ่อนคลายไปครบ 30 วินาทีทำแบบเดิมอีกเอามือเข้าแก้มก้นเอาก้นเราทับไว้ แบบนี้นับไปเรื่อยๆ สมมติว่าครบ 20 ครั้งเรียบร้อย นี่คือการบริหารท่าที่ 1เอามือออกมาด้านข้าง ผ่อนคลายแบบนี้ไปราวๆ 1 นาที เสร็จแล้วท่าที่ 2 คือท่าสุดท้าย ยกเท้าให้พ้นจากพื้นนิดนึงยกประมาณนี้ ถ้าถ่ายดูด้านข้างนี่ก็คือพ้นแค่พ้นพื้นนะครับ แล้วก็นับแบบนี้ไป 20 ครั้งเหมือนเดิม แค่พ้นพื้นแบบนี้ สมมติว่าครบ 20 แล้วก็วางเท้าลงปกติ ผ่อนคลายไปแล้วราวๆ1 นาที นี่คือท่าที่ 2สมมติว่าครบ 1 นาทีทำแบบเดิมอีก ยกเท้าขึ้นสูงนิดเดียวแค่นี้ก็พอ นับไป 1 2 3 เรื่อยๆ สมมติว่าครบ 20 เอาวางเท้าลงเหมือนเดิม วางเท้าแนบเหมือนเดิมแบบนี้ นี่คือการผ่อนคลาย ทีนี้สมมติว่า ครบ 1 นาทีครั้งที่ 3 ท่าที่ 2ยกเท้าขึ้นให้พ้นจากพื้นแค่นี้เอง นับไปแบบนี้ถึง 20 ครั้งครบเอาเท้าวางลง นี่คือบริหารทำแบบนี้บ่อยๆ เช้าหรือเย็นหรือเวลาว่างจะทำให้อาการปวดเอวหายได้ บางคนถึงกับหายขาดได้โดยไม่ต้องพึ่งพา หมอนวดต่างๆ นี่คือ วิธีช่วยกันแชร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องแล้วก็แชร์กันเยอะๆ จะได้มีประโยชน์ สำหรับท่านที่ปวดหลังปวดเอว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้า